สวัสดีค่ะ มาเจอช่วง H&M นะคะ นางจัดหนักค่ะ ก็ก่อนที่จะเริ่มการแหกถุงขอบอกว่าเอาเฉพาะคนที่ชอบแฟชั่น H&M แล้วก็คนที่รัก KAREN PEEM นะคะ ใครที่คิดว่าดิฉันอวด ดิฉันร่ำ ดิฉันรวย เปล่านะคะ H&M ถูกมากนะคะ ตรงนี้ก็เอาคนที่รักแฟชั่นกันจริงๆนะคะ คนที่อยากจะมาดูกันจริงๆนะคะ ใครไม่ชอบ ใครคิดว่าอวดจบไปหายไป โอเค รู้เรื่อง ถุงแรก เป็นเดสดักๆนะคะ <laughs> มีกว่าจะหาเพลงนี้เจอค่ะ เมื่อวานถามน้องนักเรียนไทยที่มา Work and Travel ชุดนี้สีนี้แซ่บไหม โอ้โห อันถุงแรก โอ้ยถุงแรกมีนี่อีกชิ้นหนึ่ง เป็นชุดนี้อีกหนึ่งค่ะ เป็นเดรสนะคะ ดักดา ค่ะก็ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวนี้ H&M ก็มีที่เมืองไทยแล้วเนาะ จะไปซีเรียสนะคะ ใครเห็นก็ไป ชุดนี้ อันนี้เป็นเสื้อที่เป็นแบบว่าแรงบันดาลใจนะคะ เป็นการแหกจริงๆนะคะ เสื้อน่ารักน่ารักเห็นไหม ต่อไปนะคะ เป็นชุดยีนนะคะ ต่อไปนี่เป็นชุดที่เห็น ดาราคนหนึ่งใส่ออกรายการนะคะ เป็นของแฟนของภาคินนะคะ เป็นชุดอย่างนี้เห็นไหม ดินเนอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจนนี่เทียนโพใส่ลืมไป อันนี้ถุงใหญ่สุดค่ะ นานไปแล้วใช่ไหมพี่พิมพ์ นางแหกถุงจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นเดรสนะคะ ว้ายจะสั่งมาซ้ำกันเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็เป็นเสื้อครอปประมาณนี้ ประจวบกับกระโปรงนะคะ เอาสิ อีคาพริกเอ้ย ชุดนี้สั่งมาซ้ำสีส้ม กระเทยเบลอค่ะ กระเทยเบลอยาคุมค่ะ เดี๋ยวเจอกัน พจมานนะคะ ชุดนี้น่ารักไหม ชอบมากเลยค่ะ summer น่ารักน่ารักเนาะใส่เมืองไทยอิ๊ว ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดนี้ เป็นเดรส ชุดสวยอยู่ค่ะ เออเลิศขอบคุณค่ะเจนนี่เทียน ก็สวยอยู่นะเนาะแบบว่า เนาะอีกรอบหนึ่งแค่ค่ะ <laughs> ยั่วค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะ ก็จะผูกประมาณนี้นะ เป็นไงคะ ง่ายๆ summer summer เนาะผ้าจีนใส่สบายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ผ้าเลิศมากค่ะ เป็นชุดที่ใส่เลิศมากชุดนี้ เสร็จแล้วก็เราก็เสื้อตัวนี้ถ้าเราไม่อยากโป๊มาก ก็ใส่คลุม แบบชิคๆแต่เราเสื้อตัวนี้เราใส่กับกางเกงยีนก็ได้เข้าใจไหมคะแบบว่า ก็อย่าใส่กับชุดเลยค่ะ เอาไว้ใส่กางเกงยีนเนาะเห็นไหมมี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 ไม่มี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 
Only me, I got your wow, wow. Look at my body, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and my knee rolls down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me Dandy Candy.
ค่ะนี่ก็เป็นชุดอีกชุดผ้าจะเหมือนคล้ายๆลักษณะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผ้าเช็ดตัวแต่มันก็โอเคนะคะ ชุดนี้พี่พิมต้องใส่ไซส์4ค่ะทุกทีพี่พิมจะใส่ไซส์6นะคะแต่อันนี้มันผ้าแบบว่านี่ขนาดไซส์4นะยังดูหลวมๆเลยแต่ก็โอเคใส่เบาๆ
Me, me, only me, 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 sexy me,
ค่ะมาแล้วค่ะชุดนี้ใส่ยากมาก ที่เราก็จะผูกตรงนี้นะคะ
Me, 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 only me, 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 sexy me.
นี่ค่ะ ชุด ใส่ summer นะคะเป็นอันนี้ไซส์4นะคะแอบจะเล็กนิดนึง แต่มันก็โอเคสำหรับพี่พิมพ์ ใช่ไหมชุดก็ โอเคนะคะ ก็เป็นช่วงแหกถุงกับดิฉันนะคะสำหรับคนที่ชอบแฟชั่น แล้วก็คนที่คลั่งไคล้ในแบรนด์ H&M ที่ราคาไม่แพงมากนะคะ ตรงนี้ก็ ขอคนที่ชอบจริงๆนะคะ ชอบไลค์ใช่แชร์นะคะ บ๊ายบาย เป็นไงคะ โอเคนะคะ ก็แวะมาส่งทุกคนเข้านอนแล้วกัน เข้านอนหรือตื่นนอนอะไรยังไงก็ช่างนะคะ ก็ความรักความสดใสจาก KAREN PEEM นะคะ Love you ชุดกองแบบว่าพนนมาก สามีต้องด่าอีกแล้วค่ะ เพราะสามีจะมีวิธีการเช็คจากไม้แขวนนะคะ ไม้แขวนเสื้อค่ะ ถ้าหายไปก็คือซื้ออีก